ส่งท้ายวันนี้ด้วยไต่บันไดเซียน วันนี้คุณวรุษรุ่งขำจาก YLG จะพาคุณผู้ชมไปดูการเรียนกราฟทองกันนะคะ ติดตามได้ในช่วงไต่บันไดเซียน ธนวัฒน์และทีมงานลาไปเลยนะคะ ขอให้โชคดีกับตลาดหุ้นไทยบ่ายนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
รูปแบบของราคาทองคำในภาวะตลาดขาลง หรือว่าภาวะตลาด downtrend หรือว่าภาวะตลาดหมี เมื่อราคาทองคำเกิดรูปแบบในส่วนของรูปแบบของสามเหลี่ยมเฉียงลง หรือว่าเราจะเรียกว่า descending triangle ท่านนักลงทุนที่มีการขายทองคำเอาไว้ หรือว่าไม่มีทองคำในมือ และจะทำการรอซื้อในส่วนของทองคำจะต้องทำการสังเกตแล้วว่าในรูปแบบของ descending triangle หรือว่าสามเหลี่ยมเฉียงลง จะมีการ break out หรือว่าให้สัญญาณซื้อหรือสัญญาณขายต่อไป สามเหลี่ยมเฉียงลงของราคาทองคำจะเห็นว่าราคาทองคำก่อนหน้านี้มีการปรับตัวลดลง เมื่อราคาทองคำมีการย่อตัวลงมาชนในส่วนของแนวรับ ซึ่งเป็นแนวรับที่ค่อนข้างสำคัญ ราคาทองคำจะเกิดการ rebound หรือว่าเกิดการที่เราเรียกว่า technical rebound ให้ราคาทองคำดีดตัวขึ้นไป แต่ว่าเมื่อราคาทองคำมีการดีดตัวขึ้นไป ยังคงมีแรงขายทำกำไรออกมา เมื่อราคาทองคำมีการย่อตัวลงมาชนณระดับราคาด้านล่าง จุดต่ำสุดของราคาทองคำยังไม่ได้มีการทำโรใหม่ ก็จะมองว่าฐานราคาบริเวณดังกล่าวเป็นฐานราคาที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง นักลงทุนในตลาดทองคำก็ยังคงมีความเชื่อมั่นว่าราคาทองคำอาจจะมีการดีดตัวขึ้นไปอีก หรือว่าเป็นลักษณะของการพักฐาน เมื่อราคาทองคำมีการ rebound เป็นครั้งที่ 2 จะเห็นว่าจุดสูงสุด ครั้งที่ 1 และก็ครั้งที่ 2 จุดสูงสุดในส่วนของครั้งที่ 2 มีการต่ำกว่าในส่วนของจุดสูงสุดครั้งที่ 1 แล้วก็ราคาทองคำยังไม่สามารถผ่านในส่วนของแนวต้านดังกล่าวขึ้นไปได้ ราคาทองคำจึงมีการย่อตัวในส่วนของแนวรับแล้วก็แนวต้าน ราคาทองคำจะมีการแกว่งตัวแคบลงเรื่อยๆ หรือการบีบอัดของราคาทองคำจะมีการแคบลง ท่านนักลงทุนที่มีสถานะในส่วนของ Gold Future ไม่ว่า short หรือว่า long ท่านนักลงทุนอาจจะต้องระมัดระวังแล้วว่าราคาทองคำจะมีการ breakout หรือว่ามีการระเบิดไปในส่วนของทิศทางใด นักลงทุนที่เป็นนักลงทุนระยะสั้น เมื่อมีการลงทุนในกรอบหรือว่ามีการซื้อทองคำสะสมเอาไว้ เมื่อราคาทองคำมีการหลุดในส่วนของแนวรับดังกล่าวท่านนักลงทุนอาจจะมีการทยอยขายในส่วนของทองคำที่เป็นทองคำแท่งออกมา เพื่อลดในส่วนของความเสี่ยง หรือว่าแนวโน้มของราคาทองคำที่จะย่อตัวต่ำลงไปอีก แต่ท่านนักลงทุนในตลาดที่เป็นตลาดฟิวเจอร์ เมื่อเห็นว่าราคาทองคำมีการหลุดเส้นในส่วนของเส้นที่เป็นเส้นแนวรับ ท่านนักลงทุนสามารถทำการเปิดสถานะในส่วนของ short position เพิ่มเติม เพื่อหวังที่จะทำกำไรในส่วนของราคาทองคำที่จะมีการย่อตัวกลับลงมา กลยุทธ์การลงทุนนักลงทุนสามารถทำการวางจุดในส่วนของจุดทำกำไรได้ โดยวางเป้าหมายว่าราคาทองคำจะมีการย่อตัวไปณจุดใด จะเห็นว่าในส่วนของราคาทองคำเมื่อมีการสร้างในส่วนของรูปแบบที่เป็นรูปแบบสามเหลี่ยมเฉียงลงแล้ว ราคาทองคำจะมีการแกว่งตัวในกรอบ เราอนุมานว่าราคาทองคำณจุดนี้มีการดีดตัวขึ้นไปเป็นจุดสูงสุดในส่วนของรูปแบบเฉียงลงประมาณ 30 เหรียญ เมื่อราคาทองคำมีการย่อตัวในส่วนของหลุดแนวรับบริเวณดังกล่าว แรงขายหรือว่าแรง cut loss ของตลาดน่าจะมีมาก แล้วก็สร้างในส่วนของการกดหรือว่าการขายในตลาดทองคำลงมาได้ประมาณ 30 เหรียญเช่นกัน ท่านนักลงทุนที่เป็นนักลงทุนระยะกลาง เมื่อมีการขายทำกำไรณบริเวณดังกล่าว เมื่อราคาทองคำมีการย่อตัวลงมาอีกประมาณสัก 30 เหรียญ ท่านนักลงทุนสามารถปิด position ในส่วนของ short gold future เพื่อทำการเปิดในส่วนของ long position หวังจังหวะว่าราคาทองคำจะมีการเทคนิคในส่วนของ rebound สั้นๆ แต่ว่าอย่างไรแล้วท่านนักลงทุนที่เป็นนักลงทุนระยะยาว ที่เปิด short position บริเวณจุดดังกล่าวเอาไว้ ท่านก็ยังคงถือสถานะในส่วนของ short position ได้ต่อเนื่อง จนกว่าราคาทองคำจะสร้างในส่วนของรูปแบบที่เป็นภาวะตลาด sideway หรือว่าทองคำจะมีการเปลี่ยนจากในส่วนของทิศทางขาลงไปเป็นในส่วนของทิศทางขาขึ้น